หุ่นของผม
ว้าว
รับ
นี่หุ่นคุณเหรอ นี่หุ่นคุณเหรอ
นี่คือหุ่นยนต์ของผมครับคือผมจะต้องบอกว่า ของผมเนี่ยคืองานละเอียดจริงๆนะครับ ทุกส่วนเห็นไหมฮะมันจะเนียนเว้าเลยนะครับผม
นี่ทำละเอียดมากเลยงานละเอียดมาก
แล้วคุณจับแขนหุ่นของคุณนี่แขนมันเป็น
ได้ไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ปิดเครื่องเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ปิดเครื่องครับ
ปิดเครื่องเฮ้ยปิดเครื่องก่อน
ดูสิครับงานนี่คือแบบ
งานละเอียดมาก
ทุกอย่างเลยนะฮะ
เฮ้ยทำไมหุ่นขนลุกอะฮะ เฮ้ยหุ่นเหมือนคนจริงขนลุกได้ด้วยอะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเราเนี่ยจะสั่งการโดยใช้กดปุ่มเท่านั้น
เฮ้ยปุ่มตรงไหน
กดปุ่มครับไม่ใช่ฮะใช้นิ้วกดปุ่มครับ
ยังไงฮะ
แล้ว
กดปุ่มครับ
ไหนปุ่มสตาร์ทเขาอยู่ตรงไหน
ปุ่มสตาร์ทจะอยู่
เฮ้ย
คือผมจะอ้อมไปด้านหลังครับ
อ๋อ
ผมซ่อนปุ่มไว้ตรงด้านหลังครับผม
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะ
คุณจะระแวงมึงนะเนี่ย
หุ่นมันไม่ชินกับมึงอะ
ดูแล้วหุ่นมันน่าจะมีการเสียนิดหน่อยขัดข้องนิดหน่อยเดี๋ยวผมขอ ยังไงดี
สแกนตา
ไปเปลี่ยนชิปนิดนึง ไปเปลี่ยนชิป
ชิปไปไหน
ชิปใส่ตรงไหนชิปใส่ตรงไหน
ตรงนี้ครับผม อะไรฮะ ผมจะเปลี่ยนชิปตรงนี้ผมปักชิปตรงนี้
มันไม่เห็นมีร่องมีอะไรที่คุณใส่ชิปเลย
มีครับผม
การใส่ชิปมันต้องมีร่องคุณดูนี่ตรงอื่นหรือเปล่า
อะไรฮะ ขอบพระคุณครับ
ผมเปลี่ยนชิปเอาของผมไปใส่ของคุณก่อนได้ไหม
เฮ้ย
ลองดูนิดนึง ขอโทษนะเอาใส่ โอเคเดี๋ยวผมลองบังคับดูยกมือขวาขึ้น นี่เฮ้ย เอามือขวาตบไปที่หัวด็อกเตอร์คุณปึ๊บ ตบไปตบ ตบไป
ตัวนี้มันดื้อ หุ่นตัวนี้มันดื้อฮะ หุ่นมันดื้อไง
ไม่ใช่
เชื่อไม่ใช่แล้วไงคุณตัวนี้
ไม่ใช่มันดื้อมึงมัน
เฮ้ย
ไปหนึ่ง
ไอ้บ้า โอ้ย
ไปหนึ่งนะ
ไม่ขัดเรื่องมัน โอ้ย
ตอนซ้อมมันไกลมากนะ
คือคุณผู้ชมครับมันเกินไป มันเกินไปจนตอนนี้นักแสดงผู้หญิงไม่มีใครกล้ามาแล้ว
แต่ผมเองก็บอกก่อนถ่ายแล้วว่าถ้าเกิดจะเล่นในฉากต้องสมจริงสมจังผมพูดแล้ว
กล้าใช่ไหม
ผมกล้า
นายลุย
มาดิ
โอ๊ย ทำอย่างนี้เพื่ออะไร อย่ามาหยามฉัน ไม่มีสิทธิ์มาหยามฉัน
โอ้ย โอ้ยกลัวจะไม่ตบแล้วเนี่ย มึงนี่นะ
อะไรนะครับ
นั่งเก้าอี้นี้เลยค่ะ
อะไรนะครับ
นั่งเก้าอี้นี้เลยค่ะ
แหมตัวหอมจังเลยนะครับ
แล้วก็ดื่มน้ำสักนิดนึงนะคะ
ได้ครับผม
ขอโทษค่ะขอโทษพี่แหน่งหนูขอผ้าหน่อยค่ะ
เอาไปเช็ดเลยไปเช็ดพี่เขาเลย
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
เช็ด
เอาให้แห้งนะเมย์เอาให้แห้
คุณครับ คุณฮะฝากไปเช็ดหลังร้านจะได้ไหมครับผม
หกหน้าร้านก็ต้องเช็ดหน้าร้านดิคุณ
แห้งหรือยังคะพี่
เมย์ ยังเปียกอยู่เลยให้มันแห้ง
หรอ
ครับ ซุ่มซ่ามนี่น้องเมย์ ไม่ใช่ครับผมจะเช็คว่า
แห้งหรือยัง
ใช่ฮะ โอ้โหมันเปียกไปหมดเลยนะครับเนี่ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวเอ้ยโอ้โหคุณนี่ สวยจังเลยนะฮะอยู่ที่ร้านนี้นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณครับชื่ออะไรครับผม
เมย์ค่ะ
ชื่อเมย์เหรอฮะมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ผมเองก็โสดอยู่นะฮะคุณจะรังเกียจไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมนะฮะอยากจะซื้อสร้อยคอให้กับคุณนะครับ
อุ๊ยได้ค่ะพี่
ได้เลยฮะ
ได้ค่ะ
งั้นผมขอไซส์คอจะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับผม เฮ้ยอะไรอะ
ไซส์คอหรือสร้อยคอเอาให้แน่ฮะ
ผมขอไซส์คอเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ไปซื้อสร้อยให้กับน้องเขาครับผม เล่นแม่งไปก่อนเลย
ไม่มีใครมาชอบหรอกไม่
เอาแล้วเอาแล้วไม่ชอบ ที่คนอื่นต้องมามองเธอแบบนี้ไม่เอาอะ คือแบบรักของฉันน่ะ
เนี่ยเหมือนวันนั้นที่เดินออกจากห้องเลย
ฉันรักเธอมากอะคือฉันไม่ต้องการให้เธอเนี่ยไปมองคนอื่นเลยอะ
โอเคงั้นฉันจะไม่กดไลค์กดแชร์ฉันจะไม่มองคนอื่นแล้วไงอีกมีอีกไหม
อย่าไปมองใครไม่ได้นะ
เธอเกินไปแล้วนี่เธอคิดว่าทุกคนจะชอบฉันหมดเลยเหรอ
ก็ใช่ดิสิเก๋ฉันหึงอะ
งั้นเดี๋ยวเธอลองดูเลยนะว่าถ้าฉันถามถ้าเขาไม่คิดอะไรนะเรามีเรื่องแน่ พี่คะพี่คะไม่ใช่ค่ะพี่
จับมันออกมา
ทำอย่างนี้เพื่ออะไรฮะ เธอเองก็ต้องรู้ดีสิว่าที่เนี่ยใครคุม ฉันจะบอกอะไรให้นะ
ทำอะไร
อะไรฮะ
บอกให้ไปจับมัน
ก็จับมาอยู่นี่ไง
นั่นมันพยาบาลนู่น
ผิดตัวค่ะ
ผิดตัวเนี่ย
ไอ้แจ๊ดสามจึงยังไง
ชิชะมะอะทึง
ก็จะมาอาเธอ
ฉันสั่งให้แกหอมฉัน
พูดไปอีกทีหนึ่งสิ ฉันไม่ทำ ฉันมีศักดิ์ศรีพอ
ได้ยังไม่ทำใช่ไหม
ไม่ทำตอนนี้หรอกแต่เลิกงานแล้วไปหาทำ
ปล่อยเขาปล่อยเขาคุย
ปล่อยยังไม่มีสิทธิ์แตะต้องตัวฉันถ้าฉันยังไม่ได้สั่ง
ฉันมีศักดิ์ศรีพอตัวอย่า เอาเงินทองมาเบ่งใส่ฉัน เธอไม่มีสิทธิ์ ฉันบอกให้
เดี๋ยว มึงจะมาบังพวกกูทำไมเนี่ย พูดพวกกูก็ไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับผม
จ๋าคะไอ้นี่เลยอะมันไม่รู้จะทำมาหากินมันเมามันเดินเนี่ย
ใจเย็นๆนะครับครับผมรู้นะว่าคุณเนี่ยกำลังเดือดร้อนอยู่และคุณเองก็กำลังจะฟูมฟายอยู่นะครับผมถึงบอกกับคุณว่าใจเย็นๆมีสตินะครับผม
ค่ะจ๋า
นะครับผม
แต่ว่ามันไม่โอเคเลย
ผมบอกให้นะครับผมปัญหาแบบนี้นะครับผมมันเคลียร์กันได้นะฮะอยากให้คุณนะครับผมใจเย็นๆนะครับผม
โอเคจ้า
ผมรู้ดีครับผม
จ้า
เข้ามาห้ามมันหน่อย
ไม่มีใครก็กล้ามาแล้วมึงเนี่ย
เป็นไรเพื่อน
ดันมันออกไปสิ
โอ้โหต้องดันลืม
เป็นไรเพื่อน
หัวทิ้ง
ฉันอยู่ทำไม
ทีนี้ไงผัวทิ้ง
ไอ้ใครแซงวะ
ป้า พูดกับใครอะป้า
อ้าวกูพูดกับมึงเหรอ
อ้าวไม่ได้บอกกูเหรอ
อ้าวแล้วไงไอ้นี่จะทำไม
ไม่ทำไม
ดีกว่าเรา
เฮ้ยมึงนั่งนี่ไป
ให้กูนั่งนี่เหรอ
เออ
เดี๋ยวก็เมาก็เละเทะอีกไอ้เนี่ยเอาอีกแล้ว
เองก็รู้ว่าฉันดื่มเหล้าไม่เก่ง ขยันป้อนเลยวะ
กูอยากใช่ฮะผมจะแวะมาซื้อรถครับผม
เมื่อกี้โอเคไหมเด็ก4 คนที่พี่เรียกไปอ่ะ
พูดอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย
หนูไม่ขึ้นกับคนนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอะกลัวหนูกลัวมากเลยครั้งที่แล้วเขามาเขาแต่งตัวปกติอะแต่พอเข้าห้องปุ๊บเขาเปลี่ยนชุดคุณหลวงเฉยเลยอะ กลัวมากเลยอะ มันพลาดอะแล้วตีหนูอะพี่
เขาเดินแนวคอสเพลย์
หนูกลัวมากเลยแต่งคุณหลวงอะ
แต่งคุณหลวงเดี๋ยวนี้มึงแต่งคุณหลวงเที่ยวเหรอ
สักพักอยู่เขานึกได้อารมณ์ขึ้นมาไม่รู้
เข้าเรือเข้าเรือ
กลัวมาก
พอเข้าเรือปั๊บแล้วเขาทำยังไงหนูต่อ
ตอนทำหนูเสร็จเขาตะโกนเสียงดังเลยอะ
ตะโกนว่าไง
นะ
เข้าเรือน
อะไรของคุณเนี่ย เฮ้ยพวกมึงเอาอะไรกูกันเนี่ย ฮะเล่นอะไรกันนะฮะ
ผมขอโทษด้วยครับเด็กไม่รู้จริงๆฮะนั่งก่อนนั่งก่อนไอ้นี่ present
ไปเรียกผู้จัดการมาหากูเลย
อ๋อผมนี่แหละครับผู้จัดการครับ
มึงกับผู้จัดการ
สวัสดีครับ
มึงดูฉันต่ำมากเลยนะ
ใจเย็นๆสิคะที่รัก
อาม อายอะไรอ่ะโยกมันเหลือเกินเด็กคนนี้เนี่ย
โอ้ยไอ้เลว
ทำไมมันเข้าล็อกพอดีเลยวะ ไม่ขืนไม่อือไม่ขืนไม่อือดี
ไม่ขืนไม่อือไม่อือไม่
อือดี
ไม่หือไม่อือ
นั่นแหละไม่ขืนไม่อือดีชอบ
ไม่หือไม่อือ
ส่วนเธอเนี่ยมันแค่ดอกไม้ริมทางที่ฉันจะเด็ดจะดม
คุณขา
เดี๋ยวก่อน
ฉันไม่เคยมาแยแสเธอหรอก
เดี๋ยวก่อน
ฉันบอกให้
จะปล่อย
แม่ปล่อยเขาสิผัวเมียเขาจะคุยกันแม่อย่าไปยุ่งเขา
สมัยก่อนเนี่ยฉันดีกับเธอแต่ว่าตอนนี้
จะกลับมาไหม จะกลับมาไหม
ต่อให้เธอมาเต้นยั่วยวนฉันคนอย่างฉันก็ไม่กลับ คนอย่างฉันก็ไม่กลับไปหาเธอ
ไม่กลับจริงเหรอจ๊ะที่รัก
น้ำพริกถ้วยเก่าเหรอที่มันจะดีกว่าน้ำพริกถ้วยใหม่
โอ้ย
ไอ้บ้า กูแค่เล่นตามบทว่ากูจะไม่เอาเขา จริงๆอ่ะกูเขา
ฉันก็เล่นตามบทของฉันฉันต้องหัวคุณน่ะกูก็เล่นตามบทคุณเนี่ย
ขัดจังหวะอุ้ย
แล้วไม่ใช่นี่คุณเป็นใครครับ
อ๋อผู้จัดการครับ
อุ้ยเขาเป็นผู้จัดการ
เดี๋ยวมองอะไรอะ
อะไรไม่ใช่อะไรของมึงเนี่ย กูดูเขาเล่นกันอยู่พี่ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ลุ่มล่ามลุ่มล่าม
อยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรอ
คืออุ้ย
คุณมือช็อต
โอ้
เปล่าช้อนฮะ
คุณประคองฉันเห็นอยู่
เขากำลังจะล้มครับผม
ไม่
ประคองขาเขาไว้เขาเมาอยู่
ไม่เมา
เล่นตามเรื่องสิ
เธอเมาจริง
ๆไม่เมา คนเมา จะต้องเดินเป๋คนไม่เมาเดินตรง
อ่ะเดินให้เขาดูว่าเราเดินตรง
สิลูก
เดินสิ แต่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 
มองแล้วมองแล้ว มองแล้ว
มองอะไร
กูมองคนเมา
ไม่เป่าค่ะยังไงก็ไม่เป่าคุณอยากปฏิบัติอะไรคุณปฏิบัติไปเลยแต่ว่าเราไม่เป่าค่ะ ตัวเองทำตัวดีๆนิดนึงเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
มึงได้ดูบทไหมเขาให้เล่นเมาไม่ให้เล่นกามหรอ ให้เล่นเมาไม่ใช่เล่นกาม
ไม่ได้ครับคนเมา
คุณครับ
นั่นอะไรอ่ะ
ทีหลังแป๊บนึงเดี๋ยวเขารู้ว่าเมาเฮ้ย
เดี๋ยวนะฮะ
คุณต้องเป่าฮะ
คุณจะให้ผมเป่า
ครับ3 ครั้งนะคุณเนี่ย
ประธานโทษนะคุณไม่ให้เกียรติกับผมเลยเหรอ
ทำไม
ผมเป็นนักดนตรีแล้วอยู่ดีๆคุณมาให้ผมเป่าอะไรกันเนี่ยคุณต้องเอาขลุ่ยมาให้ผมเป่าเอาแซกมาให้ผมเป่า
เห็นไหมนี่ผมว่า
โอ้ย ยอด เฮ้ยเอาเข้าไปใกล้ๆดิเข้าไป
พี่ครับโยกตามสบาย
เอวขอเอวดิขอเอวดิ เฮ้ยอะไรนะอะไรเนี่ย
แต่ธรรมดาอย่าจับเมียผมนะ
เห็นแล้ว
อุ้ยผู้หญิงกวักมือเรียก
ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะเรียกทอร์นาโดแบบพี่เหรอครับ ทอร์นาโดทอร์นาโด
เอาแล้วเป็นเรื่อง
มาคนเดียวเลยครับเนี่ย
ก็เห็นหมานั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่าล่ะคะ
ดีนะครับ
ชีวิตจริงแล้วเอาแล้วเล่นชีวิตจริงแล้ว นี่เลยสิ่งที่เคยเห็น เต็มที่เพื่อน
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนกค่ะ
ชื่อนก
ค่ะ
อยากจะบินกับนกจังเลยนะครับ
อะไรอ่ะ
มึงจีบคนไม่เป็นเนี่ยมึงซื้อซะเคยอ่ะ ใช่ไหม
น้องซื้อได้ไหมครับเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาแล้วการเต้นนี่พอได้ปะ
ได้ค่ะการเต้นนี่คือเชี่ยวชาญค่ะ
จานไข่จ๋าครับผมรบกวนอีกหนึ่งรอบ
เพลงนี้
โฮเลเลฮีโฮ
เนี่ยให้เราเต้นเดี๋ยว
นิดนึง
คันที่
คันที่
เฮ้ย
ตรงไหนคะเอาตรงนี้เหรอคะ
เป็นนักร้องต้องกล้าเต้น
โฮเลเลเลโฮเลเลเลโฮเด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 ลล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 เลเดลลลลล
จังหวะโยกไงจังหวะโยก
เคยเห็นที่ไหนวะ นึกไม่ออกเพื่อนเลย เนี่ยเสียงไม่เคยเห็นที่ไหนเนี่ยแบบนี้เลย
โอ้แล้วหาที่นั่งยากเลยแป๊บนึงนะ
หิวเลยจ้า
น้องไม่ไปชงเองนะของพี่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย
ที่นั่งครับผม
พี่มุ้ง
ผมชื่อโคตรน่าเกลียดเลยพี่มุ้ง
พี่ไม่เอาเรื่องไม่เอาอะไรก่อนเลยครับ มุ่งเลย
หน้าแดงหน้าแดง
ทำไมอะคะมุ่งเลยอ่ะ ตายแล้ว
ต่อ
โอ้ยอย่าไปอะไรเขาเลยค่ะเขามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
จริง
เดี๋ยวพี่คะ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่งานแรกอย่าทำให้ฉันเสียหน้านะ
สวัสดีทุกคนนะคะหนูชื่อแกค่ะ
เข้าไปใกล้ๆกันสิ
สวัสดีนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
นี่ละกันแจ๊ดเด็กคนนี้ ยกให้
เฮ้ยพี่ผมทำไม่ลง
แล้วมึงจะไปไหน
อยากกลับบ้านอ่ะไม่รู้
เฮ้ยคุณจะรีบกลับทำไมล่ะ
อยากกลับไปนอนกอดลูกว่ะ
อย่างนี้ไม่ใช่ตั๊กแล้ว
ไม่ใช่ตั๊กแล้ว
ไม่ได้ค่ะกลับไม่ได้หนูเพิ่งมาเลย
กลับไปนอนกอดลูกดีกว่าจริง
ๆอุ้ยตาย
มาได้พี่ตาพี่ตาอยู่ด้วยกันก่อนหนูมาให้ตา
ๆไม่แต่ว่าใจจริงๆมันก็
แก
หนูมาให้พี่ตาค่ะ
กลับไปนอนกอดลูกอ่ะจริงๆเลยนะเหมือนกลับได้กอดลูกจริงๆเลยนะ จริงๆเลยนะ หนูมาแจมไหมลูกหนูมาแจมไหมลูก